วันนี้นะคะน้องลิซ่า black pink ค่ะมาไลฟ์สดนะคะกับทาง Downy นะคะก็ใครนะคะที่พลาดค่ะอยากจะดูคลิปแบบเต็มๆนะคะก็ลงไปที่คอมเมนต์แรกได้เลยค่ะแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้นะคะมีคนใจดีนะคะเขาสามารถนะคะบันทึกได้อย่างเต็มพิกัดเลยนะตั้งแต่ต้นจนจบนะคะถ้าอยากจะดูก็ลงไปที่คอมเมนต์แรกค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะติดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้เอามาโพสให้ดูนะคะก็รีบลงไปดูเลยแล้วกันค่ะสำหรับใครที่พลาดชมและอยากจะชมแบบเต็มๆนะคะแอดแค่มาชี้เป้าเท่านั้นนะลงไปที่คอมเมนต์แรกได้เลยค่ะก็เอามาฝากแล้วกันค่ะหวังว่าจะชอบนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า